ใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้สีสวยมากเลยครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์ครับ
อุ้ยสีเขียวมิ้นท์น่าอร่อยจังเลยค่ะ
ใช่ครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วด้วยครับ
อ๋อก็คือว่าตัวเนี้ยที่สั่งมาล็อตที่เราจัดโปรเหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายแต่มีล็อตใหม่เข้ามาอีก
ใช่ครับจะเข้ามาวันจันทร์นะครับ
ค่ะวันจันทร์เข้ามาอีกล็อตใหม่เลยนะคะล็อตนี้นะคะขายดีสุดๆปล่อยโปรปุ๊บนะคะพึบพับพึบพับนะคะตอนนี้เหลือคันสุดท้ายเลยแต่ไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้าได้แน่นอนนะคะเพราะว่าในเมื่อเรามาจัดโปรตอนนี้เราต้องมีสินค้าตอบสนองลูกค้าได้แน่นอนค่ะ
ใช่คร
มาจัองก่อนได้เลยมีครบทุกสีนะคะสินค้าล็อตใหม่เข้าวันจันทร์นะคะ
บ ครับ
มีสีแดงสีม่วงสีเขียวมิ้นท์
ใช่ครับ
สีส้มไอ้ยไม่สีส้มมีสีเขียวมะนาวสวยสดๆนะคะ
ครับ
ลูกค้าจ๋านะคะเดี๋ยวมา present ให้ดูก่อนนะคะก่อนที่จะเอาไปส่งลูกค้านะคะ
ครับเพราะตัวนี้ครับเราขายไปแล้วครับ
ค่ะตัวนี้จะราคาเท่าไหร่คะ
ครับตัว
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทใช่ไหมคะ
ใช่คร
ลดให้เหลือัเท่าไหร่คะ
บ ลดให้นะครับ เหลือ
ราคาส่งนะพ่อ ลูกค้าจ๋าจากราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย วันนี้รถเทศกาลวันแม่เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทใช่ไหมคะ
ใช่คร
โอัเคเลยค่ะ
บ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นแม่
คร
ตัวนี้สเปคเลิศนะคะสเปคมอเตอร์
ับ
หนึ่งพัน วัตต์แม่ฟังดีๆสเปคมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะแม่จ๋าแบตใหญ่นะ
คร
แบตใหัญ่
บ
ยี่สิบ แอมป์นะแม่จ๋า
ใช่ครับ
มาดู option พี่เต้อธิบาย option เลยค่ะ
ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับสามารถเลื่อนนะครับ มาเป็นเบาะนั่งเดี่ยวได้ด้วยครับ
อ่าทำยังไงให้แม่ดูสิคะ
ก่อนอื่นนะครับ ให้เราหมุนตรงนี้ครับ แล้วเราก็เหยียบตรงนี้เลยครับ
หมุนกลับมา เลื่อนขึ้นมานะคะโอเคโอ้ปรับเป็นหนึ่งที่นั่งง่ายๆแบบนี้เลยนะคะพี่เต้ก็บอกทำได้สบายเลยนะคะ
ใช่ ครับ ครับแล้ว
แล้วข้างหลังเป็นไงคะ
จะมีตะกร้านะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยคร
แถมสายัชาร์จให้เรียบร้อยเลย
บ ใช่ครับ
มีตะกร้าเก็บของข้างหลังเท่ๆแบบนี้ด้วย
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะแล้วมีอะไรมาอีกคะ
ครับตัวนี้ครับสำหรับใครนะครับ ที่มีเด็กๆนั่งมาด้วยนะครับ ก็มีที่นั่งเด็กมาให้ด้วยครับ นี่เลยครับ
โอ้โห
ตรงนี้เลยครับ
มีที่นั่งเสริมให้อีกเรียกว่าจากหนึ่งที่นั่งปรับได้ถึงสามที่นั่งเลย
ใช่ครับ แล้ววิธีเอาลงก็ง่ายมากเลยครับ แค่เรากดตรงนี้ลงเองครับนี่ครับ
ทำไงคะ ทำไงคะ ปรับลงได้อีกโอ้โหแม่จ๋า option ทุกอย่างครบถ้วนนะคะแม่จ๋าราคานี้โคตรดีสุดๆเลย
ใช่ครับ ใช่คร
ตัวันี้นะคะมรับประกันมอเตอร์ให้ด้วยนะแม่จ๋าแล้วก็บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะ
บ คร
ไหนขัอดูสิคะตัวนี้มีระบบกุญแจรีโมทมาไหมคะ
บ มีครับ นี่เลยครับ
กุญแจรีโมทมาจากโรงงาน
ใช่คร
ติดตั้งัมาจากโรงงานเลยนะคะ
บ ใช่ครับ
แล้วมีอะไรบ้างคะหน้าจอโอ้โหจอใหญ่เบ้อเร่อเทิกเลยอย่างกับโทรศัพท์มือถือเลย
ใช่ครับ แล้วบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยครับ
บอกอะไรนอกจากสถานะแบตเตอรี่แล้วบอกอะไรอีกคะ
ครับบอกกิโลเมตรนะครับ ที่เรากำลังวิ่งอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเราวิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะอ่าแป๊บหนึ่งนะคะเอาเท่าไหร่ละคะในเครื่อง
ร้อยยี่สิบสั่งผมเช็ค ผมซื้อไปให้ลูกค้า
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
อ่ะเราเต้ บอกลูกค้าเลยเดี๋ยวเราเต้ลอง
ครับ แล้วตัวนี้นะครับที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ เพราะตัวนี้ครับมีทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังครับ เรียกได้ว่าขับสะเทือนนะครับ ไม่รู้สึกเลยครับ แล้วตัวนี้นะครับเบาะเป็นเบาะนุ่มมากเลยครับ
พ่อมันไม่น่าเห็นใช่
ตัวนี้นะครับมีระบบเกียร์นะครับ ความเร็วถึงสามระดับครับ ก็คือระดับที่หนึ่งครับ ระดับที่สองแล้วก็ step สามครับ ส่วนตัวนี้ครับยังมีเกียร์เดินหน้าครับ เกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับ แล้วตัวนี้ครับมีเสียงตีตีตีนะครับ เป็นตัวความปลอดภัยนะครับ เพราะบางทีครับ คนแก่ครับเผลอกดถอยหลังไว้อยู่ครับ แล้วก็เผลอบิดนะครับ แล้วมันก็อาจจะถอยหลังครับ ก็เลยต้องมีเสียงตัวนี้ไว้ครับ แล้วตัวนี้ครับมีไฟมีทั้งไฟเบรกด้วยนะครับ ไฟเบรกข้างหลังนะครับ แล้วก็มีไฟด้านหน้านะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็มีหมดเลยนะครับ
อ๋อแต่เห็นสำคัญว่าไม่ได้ใส่กุญแจแล้วรถไปได้ไงคะ
ครับเพราะตัวนี้ครับเป็นระบบกุญแจรีโมทได้ด้วยครับไม่ต้องกลัวว่าจะอะไรครับ
อ๋อตัวนี้นะคะเป็นระบบกุญแจรีโมทได้นะคะใช้กุญแจอ่าเรียกว่าบิดกุญแจเองก็ได้หรือจะใช้ระบบรีโมทก็ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วตัวนี้ครับยังมีตัวล็อกเบรกอีกด้วยนะครับ
อ๋อล็อกยังไงคะล็อกเบรกมือเหรอคะเขาเรียกว่าล็อกไว้สำหรับการรถไหลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อการรถไหลอีกทีหนึ่งนะคะล็อกยังไงคะ
อ่า นี่เลยครับ
อ่าตอนนี้คือถ้าจอดลงเนินขึ้นเนินแล้วก็ล็อกเบรกมือไว้กันรถไหลแล้วเวลาคลายล็อกออกทำไงคะ
ใช่ครับ แค่เรากดเบรกอีกทีนึงนะครับ
อ๋อกดเบรกซ้ำอีกทีหนึ่งก็ใช้งานได้เลย
ใช่ครับ และแถมตัวนี้ครับ ไม่ได้มีแค่เบรกมือธรรมดาครับ ยังมีเบรกเท้าอีกด้วยคร
อ๋อเบรกัเท้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
บ ใช่ครับ
โอ้สุดยอด เลยค่ะแม่จ๋าเรียกว่าทำได้ขนาดนี้มันสุดยอดที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
สุดยอดที่สุดแล้วนะคะ
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่วันนี้นะคะ วันนี้ขายดีสุดๆเลยแม่ตั้งแต่เช้ามาเลย ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะคะ ไม่ได้หยุดได้หย่อนจริงๆค่ะ เหลือคันนี้คันสุดท้ายที่จะต้องไปส่งลูกค้าแล้ว แต่รถใหม่นะคะ เข้าวันมะรืนนี้แม่จ๋าไม่ต้องห่วงมะรืนนี้นะคะช้อปปิ้งก็ได้จุใจแน่นอนเลย
ใช่ครับ
วันนี้เข้ามาจองสีจองสิทธิ์กันก่อนได้
แล้ววันวันนี้ยังไงคะบริการส่งด้วยไหมคะคันนี้
ใช่ค่ะ คันนี้เรากำลังจะเอาไปส่งแล้วนะคะนี่ค่ะส่งจริงนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรถเลยค่ะ
ใช่ครับ
กำลังจะเอาไปส่งแล้วนะคะ โอ
เอา
ครับ
เคค่ะ
กุญแจเก็บกุญแจออกมากันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตไปสินค้าโปรตัวต่อไปต่อไปเลยได้ไหมคะพี่แจ๊คคะ
ได้เลยคร
ค่ะเดี๋ยวัทีมงานจะขออนุญาตเอารถคันนี้ขึ้นรถไปส่งลูกค้าก่อนแล้วนะคะ
บ ใช่ครับ
ค่ะมาเลยค่ะ ไปตัวต่อไปเลยนะคะ สินค้าโปรเราดีทุกอย่างเลยเทศกาลวันแม่ปีนี้อย่าลืมมาช็อปนะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ นอกจากช็อปสินค้าราคาถูกแล้ววันนี้เราแจกจริงแจกหนักนะ